ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว พูนสองหน่วย ยิ่งสูงเว้ยตัวนี้
สาม โอ้หลอดหลอดขีฟ้าดำเลยตัว
หน่วยที่สามโอ้ยยิ่งตอนเหนืองแห้งว่ะแต่เสาเลย พูนไม่อีกล่ะ
แม่งเอ้ยกูหลงกดไอ้สัตว์ โอ้ตายไปแบบงาม
มันคือยิงแต่เสาแต่วะเนาะโอ้ยมันยิงมาแต่ใส่มันคือลอยแบบเงียบแท้ สาม เลย
បងប្អូនអើយដឹងគ្រាប់ដឹងភ្លើងស្អីនេះ
រចនា
គ្រាប់ដល់ឡាដ្រូនប៉ុណ្ណាណីនេះដីថ្មីមណ្ឌលប្រាំ
ឃើញថ្ងៃអត់ចាំខ្ញុំរមកទៅមែនថ្ងៃឃើញចឹង
ធំ
បងប្អូនអរគ្នានៅប៉ៃពេទ្យនៅសាកដាលត្រូន
អញខានពីមកឯងឡើងលើ
អុយស្អីគេចា
អីមិនអីមក
នៅសាកដាលនៅប៉ៃពេទ្យនេះដេញគេឆេះនេះមិនដឹងគិតគុណដាក់ក្របែកមិនទីនោះធ្លាក់មកហើយ
ធ្លាក់ឲ្យធ្លាក់ឲ្យធ្លាក់ធ្លាក់ឲ្យនេះ
បងគូនេះ
នេះ
បងគូไหนวะเนี่ย
នេះ
กล้องหายวะ
វាធ្លាក់បងវាខ្ពស់ហើយ អូហូខាងលែកលើកទីមួយក្នុងជីវិត
ออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนลูกปืน นี่นะลงอีกแล้ว ลูกลูกปืนลงนะครับลูกปืนลงนะครับ ไปได้ได้ลบไปก่อน
ครับไฟไหม้บ้านของติ๊กครับตัวนี้มาแล้วครับ เบียมลงน้องเหนียวครับพี่น้องครับ ไม่บ้านของติ๊กครับไม่ไม่เลยหนึ่งรอบ
บ้านไอติมบ้านไอติม บ้านไอติม บ้านเฮาตกประมาณสิบกว่าลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ
เชิญต่อนอกจอทีวีนะครับคุณผู้ชมทุกวันเนาะจันทร์ถึงศุกร์หลังจบข่าวอรุณอมรินทร์มาพูดคุยกันต่อในออนไลน์ทางเพจ Amarin Live ครับ
ครับเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่เรามีทหารไทยพลีชีพอีกหนึ่งท่านแล้วเป็นเป็นท่านที่ยี่สิบ
ค่ะ ยี่สิบ
สองไหม
ยี่สิบ
สอง
ยี่สิบสองแล้ว
สอง ครับ
อืม
นะครับก่อนหน้านั้นก็สิบยี่สิบเป็นยี่สิบสองรายแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าสงครามเนี่ยจะจบตรงตอนไหนแต่เราไม่ได้เป็นคนก่อ
ครับ
เราไม่ได้เป็นคนเริ่มเราคือประเทศไทยมีหน้าที่เอาแผ่นดินไทยคืนมาแล้วมีหน้าที่ปกปักรักษาอธิปไตยดังนั้นจบตรงไหนเราเองเราคือประเทศไทยก็ตอบไม่ได้ต
อื้ม
องถามเขาอ่ะ
ครับ
เขาคือข้างๆอ่ะ
เออ
ว่ามันจะจบตรงไหน
แต่มันน่าแปลกตรงที่เวลาไปประชุมกันนะคะทางท่านศรีหศักดิ์ของไทยเนี่ยก็บอกแบบนี้ค่ะพี่ต้นว่าเขาเที่ยวไปพูดกับนานาประเทศเลยนะ
อืม อืม
ใช่
อยากเจรจาอยากจบอยากสงบอยากสันติเพียบคุยกับทุกคนยกเว้นไทย
อืม
ไปล็อบบี้หมดเลย
เออ
ใช่
ว่าช่วยบอกไทยหน่อยใ
เออ
ใช่แต่ไม่ยอมมาบอกกับไทย
ห้หยุดยิงหน่อยวันนี้เลยก็ยังได้
งงปะ
อะไรอ่ะ
เอองงจริงนะ
การเมืองระหว่างประเทศของเขาประหลาดที่สุด
โอ
แปลกแป้ลกแปลกหลายจุดเลยครับคุณผู้ชมคือยิ่งปล่อยให้มันยืดเยื้อไปแบบนี้โอเคละฝั่งเราเนี่ยเดือดร้อนแน่ๆเพราะคนอพยพออกมาแต่พอมันยืดเยื้อไปนานๆเนี่ยกัมพูชาเริ่มที่จะโป๊ะแตกตรงนู้นตรงนี้เต็มไปหมด
อืม
ใช่ครับ
เลยครับเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของเวทีนานาชาติเนี่ยในแง่หนึ่งของฝั่งกลาโหมเนี่ยบางทีวันดีคืนดีก็จะร่อนแถลงการ
ค่ะ
บอกว่าไทยเนี่ยกำลังรังแกประเทศที่ศักยภาพอ่อนด้อยกว่า
โอ้
ครับ
ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านั้นน่ะเสด็จพ่อฮุนเซนของพวกเขาก็เพิ่งจะบอกเองว่าโอ้โห
ค่ะ
ยุทธการในการวางแผนการรบเนี่ยเขมรต่อให้ไม่ได้มีกองทัพอากาศไม่ได้มีกองทัพเรือ
ไม่กลัวใคร ฮะ
เอ่อก็ยังสามารถที่จะวางยุทธศาสตร์และสัญญานุภาพเนี่ยเหนือกว่าไทยอีกหลายขุมแล้วคนของเขาก็เชื่อตามนั้น
อืม
อืม
เออแต่พอพอมาของจริงเสร็จปุ๊บเอ้าตกลงยังไงในเมื่อฝั่งหนึ่งบอกว่าพร้อมจะรบเหนือกว่าไทยแต่ในแง่หนึ่งบอกไทยรังแกประเทศที่อ่อนแอกว่า
หลายบทบาทหลายหน้าเนาะ
รอบหนึ่งยังจำได้อยู่เลยว่ามาลีก็เคยพูดว่าถ้าสมมติไม่มีชาติไหนมาหยุดไทยเดี๋ยวไทยจะไปรุกรานชาติอื่นๆที่อ่อนแอกว่า
จริง
ไอ้นี่ก็มั่ว
อีก
โอ้
ซั่วพยายามหาพวกไปเรื่อยนะ
เออ
ผีเจาะปากนะเจ๊เนี่ย
น่ากลัวจริงๆแต่ที่
อืม
เออ
น่ากลัวไปกว่านั้นคือทุกวันนี้เรายังตกใจในในเรื่องของอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ทั้งหลาย
ครับ
ไม่หายเลย
หมดบ้างไหม
ไม่มีนะ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เมื่อเช้านี้
เออ
มืดๆเนี่ยตะกี้ภาพยังมีเลย
ค่ะ
ครับ
มันยังยิงมาอยู่เลย
นี่ถ้าเกิดว่านับนี่สองอาทิตย์กับอีกสองวัน
อืม
วันนี้เข้าวันที่สิบหกโอ้โห
ครึ่งปีเอ้ยครึ่งเดือน
ครึ่ง
ครึ่ง
ขออภัย
เดือน
เดือน
ครึ่งเดือนเนี่ยมันนับนับกระสุนไม่ถ้วนเลยนะ
อืม
ต้องมหาศาลมากขนาดไหน
มันเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
พี่ต้นจำคำถามนั้นที่ที่น้องถามหลังไมค์ได้ไหมที่น้องถามว่าถ้าเรารู้ว่าอาวุธของเขมรเนี่ยหลักๆที่มันใช้โจมตีเราคือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
อืม
เออคืออาวุธหลักเลย
ครับ
ทำไมเราไม่ไปตัดต้นตอมันที่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เมื่อเช้านี้คุณผู้ชมได้ได้คำตอบแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออตอนนั้นหลังไมค์พี่ต้นก็บอกพี่บอลว่ามันหนีมันยิงเสร็จแล้วมันก็หนี
นี่ไง
แล้วมันเอาไปยิงในจุดที่เป็นบ้านเรือนประชาชนถามว่าทหารไทยรู้ไหมพอล็อกเป้าได้ปุ๊บมันยุแล้วถามว่าเราจะไปบอมตรงนั้นได้ไหม
ใช่ครับ
นี่เราล็อกเป้าแล้วนะ
บ้านคน ไม่ได้
เออ
ล็อกเป้าอย่างแม่นเลยอ่ะ
เราบอมไม่ได้ครับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคำถามที่บอลคาใจมาตลอดเลยว่าเอ๊ะก็เรารู้อยู่แล้วนี่มันใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่เราอะแล้วกระสุนมันมีไม่อั้นเราก็ต้องระเบิดเครื่องยิงมันทิ้งแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเอาไปตั้งยิงข้างบ้านประชาชนน่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาสถิติที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยเนี่ยมีการรายงานว่าเราทำลาย
ทหารไทยก็ทำอะไรไม่ได้ อืม ครับ
ว่ายิงได้
ไอ้ตัวเนี้ยได้เท่าไหร่น้อยมาก
มันเลยไม่เยอะไง
เออ
น้อยมาก
อืม
เราก็เลยไปตัดต้นทางอยู่กับนั้น
ครับ
คลังแสงอะ
เส้นทาง
ค่ะ
คลังของไอ้กระสุนเนี่ย
เออ
มันอยู่ตรงไหนก็ถล่มตรงนั้นเลย
คือถ้ามันมีรถแต่มันไม่มีกระสุนมันก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ไม่ได้
ครับ
ใช่
เพราะว่ารถมันเคลื่อนไปเรื่อยเนี่ยคุณผู้ชมบ้านคนไม่ดูบ้านใครเป็นบ้านใคร
อืม
ถามว่าเราล็อกเป้ายิงได้ไหมปะเถอะเอ้ยสบาย
เออ
เนี่ยล็อกเป้าแค่นี้
ก็เห็นเห็นอยู่เนี่ย
ยิงได้เลยค่ะ
กอง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเอาไปพูดว่าเนี่ยเรายิงใส่บ้านเรือน
โจร
เออแล้วมันรบ
คือคลิปในทั่วโลกคนเห็นต้องได้เห็นนะ
มันรบแบบโจรจริงๆคือพอยิงเสร็จปุ๊บมันก็
กองโจรจริงนะ
หนี
ขับหนีไปอยู่ตรงจุดอื่น
เออ
แล้วเนี่ย
แต่พอมันยิงมาบ้านเราอ่ะมันไม่สนใจว่าเป็นชุมชนบ้านคนอ่ะมันจะเอาให้ตายให้ได้ขอให้เป็นคนไทยเหอะ
มันจะไม่นึกถึงหนังได้ไงอ่ะที่คนเขาชอบพูดแต่สันดานลูกหลานพญาละแวกอ่ะ
เออ
เหมือนไหม
ใช่
นี่เหมือนเหมือนดูหนังเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรผิดผิดแปลกไปเลยอ่ะ
แล้วคำพูดคนโบราณโบราณนะทำเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น
อืม ใช่นะ
แล้วมันพูดแบบนี้มันปัดมาแบบนี้ตลอดเลยประเด็นก็คือว่ามันไม่ใช่ประชาชนคนเขมรทุกคนที่จะคิดได้นะครับคุณผู้ชมเพราะเขาโดนกดขี่มานานคือบางครั้งเนี่ยมองดูแล้วเราก็สงสาร
อืม
เขาเหมือนคิดเองไม่ได้อะ
ไม่ได้เลย
พอเขาคิดเองไม่ได้เนี่ยเขาจะจำเป็นจะต้องหาที่จับที่ยึดนั่นก็คือทางการของเขาเขาก็เชื่อทุกอย่างที่ทางการแถลงมายังไม่นับรวมไอ้พวกลิ้วล้อที่พอจะมีมันสมองคิดได้บ้างแต่มันก็หลับหูหลับตา
ใช่ เฉลี่ยไปอ่ะ
ก็จะเลียเพราะว่าทำแล้วเจริญทำแล้วตัวเองจะรอดไม่เดือดร้อนคือ
เออเออจริงนะ
เออ
ดูใหญ่บอยไม่งั้นโดนเกณฑ์อาหารไปแล้ว
ทุกคน
เป็นไปได้
ทำและชีวิตคือไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะครับแล้วอย่างวิธีการรบของเขาเนี่ยพอยิงเสร็จปุ๊บเอาไปไปจอดยิงอยู่ข้างบ้านคน
ครับ
อืม
แล้วก็ขับหนีตอนยิงเสร็จอะ
ไปซุก
แต่กล้ามาวิพากษ์วิจารณ์ยุทธวิธีตามหลักสากลของทหารไทย
ที่เราไม่ทำลายคนอื่น
เออ
ศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงนั้นไงนะ
ด่าเรา
ก็ใช่ไงพี่บอลแปลกใจมากเมื่อเช้าดูไปก็แบบโอ้อยู่ในในหัวเนี่ยเป็นหมื่นล้านคำแต่แต่มันพูดออกไปไม่หมดเพราะเวลามันไม่มีอะ
อืม ค่ะ
นึกออกใช่ไหมว่าเราอะใช้สรรพกำลังโจมตีหน่วยทหารแล้วเขาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบกว่าอย่างเช่นเดินสามห้าศูนย์มันก็
ครับ
ที่สูงกว่า
มองได้นะว่าโอ้โหใช้สรรพกำลังขนาดนี้ยังต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะยึดได้แต่มันกลับไม่มองวิธีโจรๆของมันน่ะ อันนี้แหละ
มันกลับไม่มองเลยว่าขนาดมันอยู่สูงขนาดนี้มันยังแพ้ได้อะ
เออ
มันดันไปโฟกัสที่การกระทำของคนอื่นเขาแต่ก็เป็นไปได้อย่างที่พี่ต้นพี่บอลบอกนั่นแหละว่าถ้าบอยมันพูดเรื่องนี้ตัวมันเองก็ถูกเกณฑ์เป็นทหารไง
อืม ก็โดนอยู่แล้ว
มันก็เลยต้องพูดเรื่อง
ต้องอวยไว้นะฮะ
เออริอาจมาวิพากษ์วิจารณ์กองทัพเขมรอันยิ่งใหญ่ได้ยังไง
เออ พูดเรื่องไทยเอาไว้ แต่ว่าเรื่องที่รู้สึกว่ามันเลวทรามที่สุดในการพูดคือพูดถึงเรื่องของ
ทหารกล้า
การเสียชีวิตของทหารเรา
อันนี้เลวชั่วร้ายมากนะ
อ่ะ คือ
อันนี้แบบรับไม่ไหว
เราอะเนาะคุณผู้ชมคนไทยอะเราไม่รู้หรอกว่าพุทธชาติอื่นเขาทำไหมแต่เราอะก็มีความเชื่อเรื่องการไปเชิญดวงวิญญาณ
ค่ะ
เราก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดไม่ไปเชิญก็เขาก็อาจจะยังอยู่ตรงนั้นเราทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำถามว่าเราทำแบบนี้เขมรเดือดร้อนตรงไหนไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย
ไม่
เราไม่ได้ไปลาดน้ำบนหัวคุณพ่อและคุณแม่ของใครเลยค่ะ
เออ แต่มันเอาประเด็นเนี้ยมามามาเหยียดหยามศักดิ์ศรีของทหารไทยบอกไม่ต้องไปเชิญหรอกเพราะว่าลงนรกกันไปหมดแล้ว
มีระเบิดเหลือๆไหมเอาไปหย่อนใส่หน้าผากมันสักทีได้ไหมไอ้
ปาก
คือ
บอยเนี่ย
คือมันไม่ได้มองเลยว่ากัมพูชาทุกวันนี้ภายใต้การปกครองระบอบฮุนเซนเนี่ยมันก็คือนรกบนดินดีๆนี่แหละ
อืม
ไม่ได้ต่างอะไรจากยุค สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนเลยถูกกดขี่ยังไงก็ถูกกดขี่อย่างนั้นแค่เปลี่ยนคนกดขี่
เออ
ใช่
จากตอนแรกโดนเขมรแดงกดขี่เอออ่ะแล้วพอเปลี่ยนสู้กันสงครามกลางเมืองหมดไปกลายมาเป็นตระกูลฮุนยิ่งใหญ่ตระกูลคุณก็มากดขี่คนของตัวเองแล้วบักบอยก็คือผลผลิตของการกดขี่ของฮุนเซนนี่แหละที่พร้อมที่จะถวายชีวิตทุกอย่างมันพูดไปแล้วมันพูดทุกอย่างเลยพอนานวันเข้ามันยิ่งพูดมันบอกว่าเสด็จพ่อฮุนเซนก็เป็นคนที่มันเทิดทูนเหนือหัวแล้วมันก็บอกว่ามันเนี่ยระดับทัพหน้านะที่จะปกป้องเสด็จพ่อ
ค่ะ
เออแต่มันพูดถูกมันพูดถูกนะ
อืมก็ทับหน้าจริง ในอนาคตหน้ามันอาจจะโดนทับก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
ทับและเหยียบด้วยได้ไหม
อ่ะ แล้วบอยมาทำเป็นพูดว่าเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะตกนรกนู่นนี่นั่นคือยังไม่ทันได้เคยตกเลยแต่พูดไปแล้วแต่ก็เข้าใจได้รู้แล้วว่าทำไมบอยเขาชอบเปรียบเทียบกับนรก
อืม อืม
เพราะว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยสิ่งที่เขากำลังต้องเผชิญเนี่ยอ๋อนรกมันหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม
ถึงได้พูดในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจ
อืม
เพราะว่าถ้าคนที่เขาไม่รู้จักนรกคนที่เขาไม่เคยอยู่ในนรกมาก่อนเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบไม่ได้
ครับ
เข้าใจบอย
เออ
อืม
ก็อยากรอดูนะว่าเขาจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะว่า
อยู่นรกโดยไม่ต้องตายอ่ะจริง
เหมือนที่พี่ต้นบอกอ่ะเดี๋ยวต่อไปพอยืดเยื้อปุ๊บเขมรจะยิ่งโป๊ะแล้วไทยก็จะยิ่ง ยึดคืนสมรภูมิต่างๆได้มากขึ้นเรื่อยๆ
แต่แต่ที่
มันก็หาเรื่องพูดไปแหละ
ที่น่าห่วงวันนี้วันนี้วันอะไรนะฮะวันนี้วันอังคารอังคารหรือพุธนะอังคาร
ยี่สิบสาม อังคาร
เสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเปิดรับสมัครผู้สมัครชิงเก้าอี้สส
อ๋
อ๋
เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะ
อ
อ
เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
เออบ้านเราจะมีอีเวนต์ใหญ่
แล้วการเลือกตั้งมันมีกฎหมายอะว่าการเลือกตั้งต้องพร้อมกันทั้งประเทศ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในพื้นที่โซนเนี้ยสี่จังหวัดอีสานใต้สระแก้วตราดเนี่ย จันทบุรีเนี่ยไอ้ตรงนี้ยังยังไม่สามารถจะดำเนินการได้ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะเดินหน้าเลือกตั้งต่อไปได้หรือเปล่า
ยังไงกันต่อใช่
อืม
ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะ
ไหม อืม
มันก็เป็นเรื่องบ้านเราประเทศไทย
อืม
นะฮะ
อ่ะรอดูไม่นานหรอกพี่ต้นเพราะว่าวันนี้วันอังคารละ
อังคารวันเสาร์เราเริ่มสมัครแล้ว
เดี๋ยวก็จะได้เห็นแล้วนะคะคุณผู้ชม
เออ
ใช่
อืม
กองโจรชัดๆเนี่ยภาพอย่างเงี้ย เขาเขารู้ไหมว่าเราอะจับได้
รู
เขาก็ต้องทราบอยู่แล้วแหละ
้เออเขารู้ที่พี่บอลสงสัยก็คือ
เขาถึงรู้เขาถึงทำแบบนี้ไงเพราะเขารู้ว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนได้
เออ
เออ
เขาก็เลยไปอยู่ตามตามโรงเรียนตามวัดวาอาราม
โอ้ยพวกนี้ลองมาจอดแถวชายแดนสิ
โหเหลือ
โอ้
มาจอดนะตามแนวรบเนี่ย
อะไรอ่ะ เหลืออะไรอ่ะ
เจ้าหน้าที่ทหารติ๊กสถิติได้ทุกวันอะ
เอ
เออก็
อ
ตายตายตายระเบิดรุมด้ำดุมด้ำ
หย่อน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 
อืมเพราะฉะนั้นวิธีการอย่างเงี้ยจะเรียกว่าฉลาดไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าถ้าคนฉลาดจริงอ่ะแล้วมีศักดิ์ศรีอ่ะเขาก็จะยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตัวเองแต่วิธีการแบบนี้คุณผู้ชมนิยามว่าอะไรดีอ่ะขี้ขลาด
อืม
ขี้กลัวขี้
อืม
คุณไม่ใช่นักรบผู้กล้า
โกง
อืม
คุณไม่ได้แบบเผชิญหน้าแบบนักรบที่แท้จริงอ่ะ
อืม
คือสิ่งที่ตัวเองทำมันมันไม่ได้มีความน่าภาคภูมิใจใดๆไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรที่จะเอาไปกล่าวสดุดีกล่าวขานต่องงตรงที่ว่าในเมื่อตัวเองเนี่ยไม่มีเรื่องให้น่าภาคภูมิใจแล้วแล้วทำไมต้องมาแซะเพื่อนบ้านเขา
อืมเป็นหน้าที่
ก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจก็เลยต้องเหยียบชาติอื่นมา
คือ คือถ้า
ต้องพยายาม
ลงไปไง
ถ้าวิธีการทั้งสองวิธีการเนี่ย
ครับ
มันมันเทียบเท่ากันจริงๆนะแล้วเขาทำดีแล้วเนี่ย
อืม
ทำตามกติกาสากลทำในสิ่งที่เป็นสุภาพบุรุษน่าเคารพแล้วจะอวยตัวเองเนี่ยอันนี้มันไม่แปลกแต่ในเมื่อ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งทำตามกติกาบ้านเราทำตามกติกาตัวเองฉีกกฎทุกอย่างแต่กลับมาว่าคนทำตามกติกาว่าไม่น่าเคารพ
เหมือนเหมือนพยายามปิดหูปิดตาตัวเอง
เออ
ข้างหนึ่งอะ แล้วพยายามจะด่าอีกข้างหนึ่งแต่ของตัวเองชั่วร้ายขนาดไหนแบบปิดตาไม่มอง
เขาคงจะ
มันเติบโตมายังไง
ทำให้คนในชาติตัวเอง
เออ
เออ
เข้าใจแบบนั้นไง
มันเติบโตมายังไงที่สงสัยที่จะสามารถบิดความคิดตัวเองให้มันไปไกลได้ขนาดนี้โดยที่ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย
ก็เติบโตมาอย่างที่เราเคยดูในหนังไงพี่ๆ
เออ
พระนเรศวรน่ะ
โอ้
จำได้ไหมล่ะ
อืม
เออก็เติบโตมากันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไว้ใจกันไม่ได้ไง
อืม
นี่
เป็นแบบนั้นไป
มานั่งพูดนั่งแอคอาร์ตไม่เคยเป็นห่วงทหารตัวเองเลยแม้แต่น้อยเคยเห็นภาพผู้ชายคนนี้ออกไปก้มกราบสดุดีของทหารตัวเองที่ตายมีไหม
อ๋อถ้าไปคง
ไม่มี
ยังไม่เคยเห็นเลย
หมดหมดปีอะ
อ๋อโอ้
เยอะ
ไปเยอะอะไรก็
ยนี่พอทีมงานเอาหน้าฮุนเซนขึ้นมาพี่บอลก็ระลึกชาติได้เลย
ก็ไม่นับไง ทำไมอ่ะ
เขาก็เป็นเหมือนผู้นำเขาแหละพี่กิ้ง
ยังไงคะ
ฮุนเซนนี่ก็เขมรแดงมาก่อน
โอ
ใช่
้
แล้วก็เปลี่ยนไปอยู่กับเขมรประชาธิปไตยจนทำให้เขมรแดงพ่ายแพ้ตัวเองก็กลับมาเป็นใหญ่
ฮะ
อืม
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ใกล้แล้วนะเรื่องนี้เขาจะเอากลับมารีรันแล้วนะ
เออก็คือนี่ก็ก็โจรดีๆนี่แหละ
อืม
นะ
ไม่เคยคิดถึงเลย
จะจบตรงไหนให้ท่าน
อืม
ใช้ จักรยานในการรับชม
แต่นี่มันก็ครึ่งเดือนแล้วนะพี่ๆคือแล้วพอชาวบ้านเขาอนุญาตให้กลับเนี่ยอย่างในบางพื้นที่เริ่มทยอยอนุญาตให้กลับไปดูบ้านดูอะไรได้แล้วพอกลับบ้านปุ๊บตุ้ม
อืม
น่ากลัวนะ
กลับบ้านปุ๊บตุ้มขึ้นมาแบบเนี้ย
เพราะเขาไม่สนใจอ่ะเขาไม่สนใจชุมชนจริงๆ
อืม
โอ
และต้อนนี้มีความน่ากลัวต่อเนื่องไปคือเราไม่ได้กระหายสงครามแต่เรากลัวว่ามันยังไม่สิ้นความเป็นปรปักษ์เราก็ต้องไปจับมือกับมันเนี่ย แล้วอีกสักพักมันก็จะไปถล่มบ้านเราประเทศไทยอีก
เอาอีก อืม
อืม
เพราะใน เวลาอันใกล้เดี๋ยวจะมีการประชุมไทยกับเขมร
ค่ะ
เป็นแบบทวิภาคีแล้วนะ
ยี่สิบสี่ไหม
ครับ
ใช่
เออ
ประชุมแบบนี้แล้วเรากลัวว่าพอประชุมกันมากันไปจบ
เอ้ยพรุ่งนี้อะดิ
อืมพรุ่งนี้
พรุ่ง
ยี่สิบ
เอ้ย
นี้พรุ่งนี้
สี่
เอาพรุ่งนี้เหรอ
เออพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยี่สิบสี่
เออ
ละ
มันไวแล้ว
ที่บอกเอาไว้ว่าคือเรื่องที่ที่น้องบอกอะว่าท่านศรีหศักดิ์บอกว่าเที่ยวไปพูดกับคนไปทั่วเลย
ฮะ
อืม
ยกเว้นไทยถ้างั้นก็ชวนกลับมาขึ้นโต๊ะเจรจากันทีนี่ภาพเก่านะคุณผู้ชม
อืม
วันพรุ่งนี้ยี่สิบสี่เขาจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะยังไงจะหยุดยิงกันไหมและถ้าเกิดว่าสมมติหยุดยิงหยุดยิงแปลว่าอะไรหยุดยิงแปลว่าไปซ่องสุมกำลังหยุดยิงแปลว่าไปขุดคูเลต
อืม
แบบนี้ก็ไม่ใช่นะ
น่ากลัว ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็ไม่เอานะเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วว่าหยุดยิงพอเปิดการหยุดยิงเข้ามาปั๊บโอ้โห
เขาพร้อมเลยนะ
ทีนี้มันพร้อมแล้วมันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราก็ไม่เคยเห็นหน้าตามันเป็นยังไง
อืม
คูเลตที่มันขุดใหม่ก็เลื้อยเป็นงูบังเกอร์ก็สูงท่วมหัวนี่คือผลของการหยุดยิงเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ไม่เคยข้ามมาช่วยเลยสักทีหนึ่งเออคำถามคือแล้วจะคุยกันในครั้งเนี้ยมันจะออกมาอีรอบเดิมไหม
อืม อืม
อืม
มันก็ไหลไปได้เรื่อย ๆ แหละ
เชื่ออะไรได้
แต่โชคดีนะ
อืม
ยังรัฐบาลเนี่ยเขายังไม่ไว้หน้ากัน
ครับ
อืม
เพราะถ้าเป็นบางรัฐบาลน่ะ
โอ้โฮเกรงอกเกรงใจ
ไว้หน้ากันนะเราจะไม่ได้เจอท่านศรีศักดิ์รัฐมนตรีเราจะไม่เจอแบบคุณศรีศักดิ์เลย
เออ
เราจะเจอแบบเอาครับ yes okay yes no okay เอาแบบนั้นน่าน่าน่าเป็นห่วงโชคดีมากที่ช่วงนี้
เออ
ได้ได้ท่านศรีศักดิ์
ค่ะ
เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันอะไรที่ไม่ถูกต้อง
เออ
ท่านต้องจัดนะ
ดัน ถีบกลับไปเลย
เออแล้วท่านพูดทีนี่คือแบบเอาความจริงมายันกันกลางเวทีโลกนะคะ
แล้วพอนโยบายมันชัดอย่างเงี้ยยู เอ็น ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนไทยเวทีไหนท่านก็เปี้ยไปแบบนี้
อืม
ครับ
เพราะถ้านโยบายมันไม่ชัดอ่ะ ผู้แทนไทยก็ไม่กล้า
ไม่กล้าขยับเขยื้อน
ใช่
ไม่กล้าและที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นยี่สิบ
เออ
สามสิบ สี่สิบปี
ที่ผ่านมา
เออ
มันเป็นแบบนั้น
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังโชคดีขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปได้ไหมก็ตอบไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าใครจะมาเป็นรัฐบาล
อืม อืม ครับ
นะฮะ
แล้วจะใช้วิธีการรับมือแบบเดียวกันไหม
แบบไหน
คือพอมีสมมุติว่านะสมมติว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชม
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นรัฐบาลเดิมก็อาจจะเป็นท่านเดิมไหมเป็นไปได้ไหมเพราะว่ากำลังทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม
เออ
หรือว่าถ้าเป็นรัฐบาลใหม่
อืม
คนที่จะเข้ามาแก้ไขนโยบายเขาจะเป็นยังไงอันนี้ก็น่าสนใจน่าจับตาเหมือนกันถือว่าเป็น
ก็เป็นโจทย์ เป็นโจทย์ เออ
อีกหนึ่งการบ้านใหญ่ค่ะอย่างรัฐบาลคุณหนูเข้ามาเนี่ยของคุณอนุทินเข้ามาโอ้โหการบ้านเพียบเลยเราก่อนนี้เราเรียกร้องเรื่องอะไรยาเสพติด
อืม ครับ
ใช่
ช่วงนี้ เหงาเลยยาเสพติดอ่ะ
เออ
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 ก็ต้องเอาเรื่องนี้ก่อน
ต้องเอาเรื่องนี้ก่อนมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเป็นวาระระดับประเทศเลยอะค่ะ
เราน่าจะได้เห็นไหมพี่ต้น เดี๋ยวรับสมัครสสใช่ไหมครับ
เสาร์เสาร์อาทิตย์นี้ละ
ก็จะประโคมหาเสียงกันต่อจากนี้
โอ้ตอนนี้ขอให้ท่านผู้ชมพึงระวังตัวไว้เ
ทำไมอะ
เออ
ดี๋ยวเราจะมีผู้วิเศษมากมาย
รอ
น่าเป็นแสนคนได้อะเขาเหมือนเขาสร้างจักรวาลนี้แล้วเขาสร้างโลกวันละหกใบอะ
เออ ฮะ
ยังไงนะ
เขาจะมาพูดจาปราศัยบอกว่าเขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้เพราะฉะนั้นขอให้ท่านใจแข็งเอาไว้
อา <chuckles> เออ เออ
พวกนี้น่ากลัวจริงๆ
ก็เนี่ยที่ ที่น้องจะถามพี่ต้นอยู่ว่า ในเมื่ออันเนี้ยมันคือวาระระดับชาติ แล้วประชาชนทุกคนเนี่ยมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่
ว่าจะต้องจบ สิ่งที่จะเห็นต่อจากนี้คือ แต่ละพรรคที่ส่งผู้สมัครมา
โอ้
ชิงเก้าอี้สส
ค่ะ
จะชูนโยบายเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา
ต้องมีต้องมีแน่นอนอย่างเนี้ยว่าถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องจิตจิตนิ่งๆดูให้จริงว่าไอ้ที่พูดเนี่ยทำได้จริงไหม
แข็งไหม อย่าไปเชื่อ เออบางทีบางครั้งอะนะ
ค่ะ
เอออย่าอย่า
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดให้แค่พูดอ่ะ
อย่าปล่อยให้เขามาขายฝัน
ใครก็ได้ใครก็ทำได้
พวกเราก็เก่ง <laughs>
อันนั้นคือหน้าที่เรา
เอาเหรอ
เออเราอ่ะหน้าที่พูดเออแต่ว่า
เราก็พูดเก่ง เออ
คนที่จะมาเป็นสสที่จะบริหารบ้านเมืองอ่ะหน้าที่ของเขาคือพูดแล้วทำ
เฮ้ยไม่ได้นะประโยคนี้นะ
ทำไม
มันเป็นสโลแกนมอตโต้ของพรรคการเมืองไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ
อุ้ยตาย
พูดแล้วทำทำมากกว่าพูดเออทำทำมากกว่า plus
สั่งวันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน
เอออะไรพวกนี้ไม่ได้แล้วนะเราต้องระวังระวังนะประโยคพวกนี้
เออเดี๋ยวจะหาว่าช่วยหาเสียง
เออ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้อะแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นประเด็นสำคัญแหละในการ
นะ
ใช่
ที่จะประโคมในช่วงปี่ฆ้องกองระฆังดังช่วงหลัง รับสมัครผู้แทนนะครับคุณผู้ชมก็รอติดตามกันได้เลยเพราะประเด็นไทยแลนด์ประเด็นไทยกัมพูชาเนี่ยต่อให้ไม่เกี่ยวกับเลือกตั้งเราก็ต้องเกาะติดอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับเชิญต่อนอกจอทีวีทางเพจ Amarin Live เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ